เอาวันนี้มาอยู่กับ การทำเคบับนะครับทุกคน ทำเคบับกันตอนเที่ยงคืน มาลองเล่นที่เป็นแมปที่เขาฮิตกัน โหมดเรื่องราวกับโหมดไร้ขีดจำกัด มาเล่นโหมดเรื่องราวกันก่อนนะครับ อะไรวะ มาเล่นโหมดเรื่องราว ว้าว ร้านทำเคบับ คิว กดล็อกเมาส์เร็ว ให้แรงบันดาลใจ มีแรงบันดาลใจด้วยหรอขอแสดงความยินดีคุณได้รับการจ้างแล้ว ได้รับตำแหน่งแคชเชียร์ โอ้ย ว้าว คืนพระจันทร์เต็มดวง นี่มันร้านเคบับ โอ้ กลางถนนตอนเที่ยงคืนนี่สิ โคตรดีเลย ไปเข้าหลังร้าน นี่อะไรวะ สายไฟ
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
อะไรวะ ยินดี ต้อนรับ
Let's start with the basics. Step 1, turn on the grill. Customers just love their shawarma hot.
เปิดย่างเตาเนื้อร้อน
Great.
แล้วไง ต่อ
Now open the window. Let everyone know you're ready.
เปิดหน้าต่าง
Before serving, be sure to read the safety rule.
อ๋อ ไป น่าจะรู้เรื่อง แค่ทำเคบับแค่นี้ไม่ได้มีอะไรยากหรอก เอาเนื้อมา อ๋อ นี่ไง เนื้อ อ่านกฎระเบียบไม่อ่าน ไม่อ่าน อะไรวะ วิทยุ
One shawarma, please.
โอ้ คุณลูกค้า
Sorry, I hope I'm not taking too much of your time. You can take your time, really.
ใช้ เวลาได้จริงๆ
Sure, that will be 150.
150 บาท ขอดูก่อนคุณลูกค้าปกติไหม ขอเข้าไปดูคุณลูกค้าใกล้ๆดีกว่า โอ้ คุณลูกค้าทำไมตัวสูงจังอะ นี่คุณลูกค้าตัวสูงมากเลยนะเนี่ย เห็นโปรตีนเยอะเนี่ย โอ้ โอเคเดี๋ยวผมทำให้เลยจัดให้พี่ชาย เดี๋ยวต้องนานนิดนึงนะ เคบับ อะไรวะซอส เพิ่มชีส สลัด แล้วก็เนื้อ <coughs> แล้วก็เนื้อนะ
Here you go.
Thank you. Sorry if I bothered you.
ขอโทษที่ฉัน
I really appreciate it.
ตัวสูง ขอบคุณมาก แล้วนั่นอะไรน่ะแมวอ่ะ น่าจะแมว เฮ้ย
Good evening, what would you like?
อันนั้นรถของคุณลูกค้าป่ะน่ะ
One shawarma.
เพื่อนของคุณไหม
Regular one 150, any extras? No extras, just make it fast.
โอเคปกติ
Got it, that'll be 150.
ขอเข้าไปดูคุณลูกค้าใกล้ๆหน่อย หน้าตาก็ เฟี้ยวปกติดีนี่ รองเท้าอาดิดาส ปกติโอเค รอสักครู่นะครับกำลังทำ เดี๋ยวมันไม่อร่อยถ้ารีบ อาหารที่อร่อยที่สุดมันต้องทำช้า นี่แหละของดี กิ้งชาวาม่าคืออะไรวะชาวาม่า
Here's your shawarma.
คือเคบับเนี่ยเหรอ
Good.
ดี <sighs> นี่คือเป๊ปซี่ เผื่อลูกค้าสั่งอ่ะ สวัสดีคุณผู้หญิงเอาอะไรดีครับ
Two shawarma and soda can. Not grilled, please.
ไม่ย่างไม่ย่างกรุณา ไม่ย่างมึงไม่ต้องกินดิ
Sure, that will be 350.
กี่อัน อะ สองอันเลยเหรอ ขอดูก่อน หุย ลูกค้ามีฝาแฝดด้วย มีฝาแฝดด้วยเหรอ ไม่ผิดปกติไป
I was literally standing here and you slammed the window.
อะไรผิดกับ คุณ
What is wrong with you?
มึงผิดไง มึงเป็นตัวประหลาด ตัวประหลาด คาถาแยกเงาพันล่าง แยกล่างได้ด้วยอ่ะ มีแฝด โอ้ ลูกค้า เอาชิ้นหนึ่งเนาะ
One shawarma, please.
แต่ก่อนอื่น
It's too quiet tonight.
เงียบมากในคืนนี้
Alright, 150, please make the payment.
เอิม มันบั๊กเหรอ อ๋อ ไปแล้ว ขอเช็คลูกค้าใกล้ๆหน่อย ดูซิลูกค้าจะปกติไหม ก็เหมือนจะปกติดีนี่ เหมือนเป็นอะไรวะ ทหารตำรวจอะ กำแน่นๆเลย โอเคครับ นอนก่อน ก็ได้แล้วครับลูกค้า
Hot and ready.
ร้อนแล้วก็พร้อมเลย ขอบคุณอย่างน้อยก็มีคนตื่นขึ้นมา คืนนี้จะได้อิ่มๆนะ ขอบคุณที่ไม่ ใช้บริการนะครับ
Thanks, at least someone's awake.
ทุกคน เสียงอะไรวะ ไปเคาะประตู โอ้ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการเคบับไหมครับ คุณมาเกาะหน้าร้านคือหิวเหรอครับ โอ้ย
Give me one shawarma.
ผมมาจำสแกร์ก็พอ ไปวะ เออ ช่วยด้วย แล้วลูกค้าหายตัวคือ ผี ผมไม่บริการนะครับ ถึงคุณจะจ่ายเงินมาแล้วแต่ผมก็ไม่บริการ ร้านนี้จ่ายเงิน ก่อน
You close right when I walk up. Great service, really.
บริการดีมาก จ่ายเงินก่อนแล้วค่อยเอาของแค่นั้นแหละ อ้ออะไรนะคุณผู้หญิง
One shawarma, haven't eaten since lunch.
Alright, that will be 150.
ผู้หญิงใช่ไหมวะ โอ้ my god Jesus skeleton skeleton มาซื้อของช่วยด้วย Jesus ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการ ไปไหนก็ไปบริการเสร็จแล้ว
Seriously, you just closed it in my face.
วิทยุ
I've been starving all day.
ติดลิขสิทธิ์ โอ้ นั่นไง นี่อะไรวะ เห็ด ใครมาทำอะไรวะเนี่ย สกปรก อ๋อดีคุณผู้ชาย เอาเสื้อคุณ
One shawarma.
ผู้ชายนั้นไปทำอะไรมาเนี่ย
Don't grill it, I like it soft.
แล้วมันชอบแบบนุ่มเหรอ
Alright, that will be 150.
พี่ชายปกติดี แต่แค่เสื้อเปื้อน เฮ้ย ใครเคาะอะไรวะ ฮะ มีอะไร ไม่ต้องเคาะ เฮ้ย เนี่ย
Here you go.
โอ้เท่
Perfect, just how I like it.
ชอบกินเลยเนาะ
I have a proposition for you.
ฉันมีข้อ เสนอ กับสำหรับคุณ คุณจะกินลูกอมของฉัน 100 อัน อะไรวะ ลูกอมคืออะไร What the hell ยอมรับ ขอบคุณ บิด กูโดนบิด แม่งไม่น่าเลย โดนบิด แม่งไม่ให้จริงหรอก ไปแล้ว
One shawarma, please, and make it quick.
ไม่ออกไงวะ
I'm already late because of work.
Long shift?
มันควรเอาออกไง
Yeah, boss kept me overtime again.
ใช่นะ อยู่อีกครั้ง
At least I'll get some food before heading home.
Something else?
Soda.
โอเค
Got it. The soda is 50, total 200.
เอ๊ะ แต่มีหน้าเหมือนผู้ชายอย่างวะ กูคิดไปเองนั่นแหละ
Here's your.
Good.
ไม่มีใครมาคนเงียบ
I can't feel my head.
โอ้ โอ
One shawarma, please.
้
Make it warm.
ไม่มีหัวใช่ไหม ผมจะบริการให้คุณอย่างดีเลย ไป
I only lost my head.
มัน เสียหัวไป ไม่ใช่ไงไม่มี หัวยังกินได้ยังผิดปกติ
Can still eat.
โดนรถชนหัวขาดเหรอ อะไรเหรอไม่มีหัว เอาไอ้นี่มันคืออะไรวะ ฮ่าเลอะเทอะ
I work at the gas station nearby.
ลง น้ำมันเหรอ
Give me one shawarma, extra sauce.
Sure thing, 150. Here you go.
เฮ้อสะอาด
Now, better than our vending machine.
อร่อยเน อะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อยากกินก็ไม่บอก โอ
One shawarma, please.
้
Long day.
วันยาว
My head hurts.
อมปาก
Keep feeling pressure on one side.
บาง ฉีกไป ยังคอเลยเหรอ
That's 150.
โอเค ไปไป ไปบริการเสร็จแล้ว ไป
I waited long enough. My head is splitting and you just stand there.
โอ้ เฮ้ยไอเด็ก
One shawarma and a soda.
ซุปหนึ่งอัน
Sure, that'll be 200.
มีซุปด้วยเหรอ
Make it quick, I don't have all day.
อ๋อแป๊บซี่ ด่วน ใครมาเปิดเพลงวะ ฮะ อยู่ไหน มาเปิดเพลงตรงนี้ยังผิดปกติ ทั้งแม่ง
This is taking too long.
ของมึง
Can I have my money back, Slowpoke?
No, sorry, we don't do refunds around here.
อ่ะงั้นไปไกลไป
What kind of policy is that? You'll regret this.
เรื่องมากอีก โอ้นั่นคืออะไร
One shawarma, please, yeah, and make it quick.
เออมึงมองอะไรน่ะ
Everything feels slow today. Like my brain is floating. Hey, wait. Don't do that, I can't think like this.
มองขึ้นเพดานทำไมน่ะผิดปกติเอานี่คืออะไรเนี่ยมันงอกมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย โอ้ท่าเดินเก๊กจังนะ
One shawarma.
อืม
Come on, make it fast.
ไปดีดมาจากไหนวะ
Sure, that will be 150.
นัวเลย เออเน้งไป ดีดมาจากไหนเนี่ย
Can I ask you something?
โอ้ย
Where do you wash your hands and go to the bathroom?
ห้องน้ำอยู่ไหน
Never mind, I don't want to know that.
ไม่รู้ เอาใครชวนกูเล่นบล็อกฟุตเนี่ย โอ้ย อามาเลนี่อามาเลนี่ ดีดเยอะเนาะดีด ไป
Here you go.
Finally. Thanks, I was starving.
เห็ดเข็มทอง มึงมานี่เลยมึงมานี่มึงไม่ต้องหนี
Two shawarma, no grill.
เอา สองอัน
Got it, 300.
อืม โอเค
Two shawarma I was about to order and you slammed the window, unbelievable.
อ๋อสวัสดีคุณลุง สองชิ้น ดูกัน
Two shawarma, no grill.
ปกติไหม
Got it, 300.
เฮ้ปกติ เอง
Here's your shawarma.
Soft and perfect, thanks.
อ๋อ โอ้คนเมา คนเมาเดินไปกินน่ะ
H, hey, give me one shawarma, big one.
เฮ้ยเอาโยมาหน่อยขนาด ใหญ่
Hello, sure, that will be 150.
150 บาท เฮ้ยเรื่องนั้นฉันไม่มีเงินเลย
Why, yeah, about that I don't have any money at all.
ใจคุณครั้งต่อไปสัญญา
See, can you make one for free?
กินฟรีได้ไหม
I'm starving, I'll pay you next time.
ไม่บริการ
I'll remember you.
ฉันจำคุณไว้ คุณ จะเสียใจทำสิ่งนั้น
You'll regret treating me like this.
เฮ้ยใครมันเคาะวะ โอ้สุด สวย
Hi, one shawarma, please.
เอาอะไรชิ้นเดียวเนาะ
That's 150.
ดูก่อน
Great, thanks, it already smells amazing.
โอ้ ย ไม่ปกติอ่ะ
Seriously, I come all the way here dreaming about a shawarma. And the window closes right in front of me, just my luck.
พ่อหนุ่มใส่สูทนี่ โอเคปกติเอาอะไร
Make it fast, no grill, no onions.
มีหัวหอมทำเร็วเนี่ยร้อนอยู่เนี่ย
Sure, 150.
ไอ้พ่อหนุ่ม
Good, keep it up.
ดีทำต่อไป อืม อืม อะไรวะเนี่ย แป้งเม็ด คืออะไรวะเนี่ยเห็ดหลินจือเหรอ เห็ดหลินจือ what the fuck เห็ดหลินจือมีชีวิต
One shawarma, please, and make it quick.
เร็ว
I'm already late because of work.
Long shift?
Boss kept me overtime again.
เอ๊ะ
At least I'll get some food before heading home.
Something else?
Soda.
Got it, the soda is 50, total 200. Here's your. Good.
อ้าวกูไม่อยู่แป๊บเดียวเกิดอะไรเกิดขึ้นน่ะ <sighs> ไม่มีตังค์ อะไรอะกูไม่อยู่แป๊บเดียวเกิดอะไรขึ้น เอากูมาอยู่ไม่เลย คืออะไร คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เล่นไม่สำเร็จ